สวัสดีครับนักเรียน พบกับคุณครูอารมณ์ช่วยเรืองอีกแล้วนะครับ ในการสอนออนไลน์ ด้วยคลิปวิดีโอการสอนของกลุ่มสาระการเรียนรู้ สังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะครับสำหรับวันนี้ ครูจะมาสอนเรื่อง การฝึกสติและสมาธิเบื้องต้นนะครับ ซึ่งเป็นเนื้อหาที่อยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 พระพุทธศาสนา โดยมีจุดประสงค์ในการเรียนรู้ก็คือ เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจ และนำหลักธรรมและแนวทางของพระพุทธศาสนา ไปใช้ในการดำเนินชีวิตได้ครับ เพื่อให้การเรียนรู้ของนักเรียนได้เรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพ ครูขอแนะนำให้นักเรียนได้ปฏิบัติขั้นตอนในการเรียนรู้ ซึ่งมีอยู่ 4 ขั้นตอนดังนี้นะครับ 1. ชมคลิปการสอนตั้งแต่ต้นจนจบ 2. เตรียมอุปกรณ์สำหรับทำใบงานหรือทำการบ้าน 3. ปฏิบัติทำใบงานหรือการบ้านจนเสร็จ แล้วเก็บไว้เตรียมส่งกับคุณครูในวันที่โรงเรียนเปิดภาคเรียนปกตินะครับ และ 4. ศึกษาเพิ่มเติมจากหนังสือเรียนหรือแหล่งความรู้อื่นเพื่อให้นักเรียนมีความรู้เรื่องนี้อย่างกว้างขวางมากขึ้นนะครับ คุณครูขอให้นักเรียนเรียนรู้ด้วยการชมคลิปนี้อย่างมีความสุขนะครับ หวังว่าคงพร้อมที่จะเรียนแล้วนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้กันเลยครับ
สวัสดีครับน้องๆ วันนี้ยังคงมีเรื่องราวที่น่าสนใจมาให้น้องๆได้ศึกษากันเช่นเคยนะครับ โดยในวันนี้เราจะได้เรียนรู้กันในเรื่องการฝึกสติและสมาธิเบื้องต้น ในชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 และชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 เราได้รู้จักกับสติและสมาธิกันมาบ้างแล้วนะครับ โดยในวันนี้จะเป็นเรื่องราวของสติและสมาธิที่มีรายละเอียดที่มากขึ้น เพราะสติและสมาธิถือเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างมาก ตามแนวทางการดำเนินชีวิตในพระพุทธศาสนา ถือเป็นพื้นฐานที่สำคัญในการดำเนินชีวิต ฉะนั้นน้องๆควรจะต้องเรียนรู้และทำความเข้าใจตลอดจนสามารถนำไปปฏิบัติได้อย่างถูกต้องนะครับ เรามาทบทวนความหมายของสติและสมาธิกันก่อนครับ สติหมายถึงความระลึกได้ในสิ่งต่างๆ ทำให้ไม่ลืมตัวหรือปล่อยใจให้ทำอะไรโดยไม่มีการไตร่ตรองให้รอบคอบครับ ซึ่งประโยชน์ของการฝึกสมาธินั้นก็คือทำให้เราสามารถควบคุมจิตใจของตนเองได้ไม่ฟุ้งซ่าน เมื่อเรามีสติก็จะเกิดสมาธิทำให้สามารถจดจำสิ่งต่างๆได้แม่นยำ และเมื่อเรามีสติก็จะทำให้เราสามารถพิจารณาได้ว่าสิ่งใดที่ควรทำหรือสิ่งใดไม่ควรทำหรือละเว้นจากการทำความชั่วได้ เมื่อเรามีสติก็จะทำให้เกิดสมาธิที่เป็นประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิตของเรา สมาธิหมายถึงความตั้งมั่นตั้งใจด้วยความแน่วแน่ในการทำสิ่งหนึ่งด้วยความสงบครับ ซึ่งการที่เราฝึกสมาธินั้นก็คือการฝึกจิตใจของเราให้สงบนั่นเองครับ คือการฝึกให้เราควบคุมจิตใจไม่ให้ฟุ้งซ่าน มีสติรู้ตัวว่ากำลังทำอะไรอยู่ อย่างเช่น เรากำลังอ่านหนังสือ ถ้าเรามีสมาธิจิตใจจะไม่ฟุ้งซ่านคิดเรื่องอื่น เราก็จะรู้ตัวว่าเรากำลังอ่านหนังสือ และหนังสือที่เราอ่านเกี่ยวกับเรื่องอะไร มีเนื้อหาอย่างไรบ้าง และที่สำคัญคือเราสามารถจดจำเนื้อหาต่างๆได้ด้วยครับ น้องๆครับ การที่เรามีสติจะทำให้เราเป็นคนที่จิตใจสงบ เยือกเย็น มีความจำที่ดีด้วยนะครับ ฉะนั้นแล้วเรามาฝึกตัวของเราให้มีสมาธิกันดีกว่าครับ เริ่มกันที่การฝึกสมาธิโดยการกำหนดลมหายใจกันก่อน หายใจเข้าก็ให้รู้ว่าหายใจเข้า หายใจออกก็ให้รู้ว่าหายใจออกครับ เรามาดูกันนะครับว่ามีวิธีปฏิบัติอย่างไรบ้าง ขั้นตอนแรกเราจะนั่งขัดสมาธิโดยให้มือขวาทับมือซ้าย นั่งตัวตรง โดยอยู่ในท่าที่สบาย จากนั้นหลับตาแล้วกำหนดลมหายใจโดยขณะที่หายใจให้ทำไปตามธรรมชาติ หายใจเข้าก็ให้รู้ว่าหายใจเข้า หายใจออกก็ให้รู้ว่าหายใจออก สลับกันไปโดยไม่คิดเรื่องอื่นครับ กำหนดให้ความคิดเราอยู่ที่การหายใจเข้าออกเท่านั้น ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ เพื่อให้จิตใจสงบ มีสมาธิจนครบกำหนดที่เราตั้งไว้นะครับ ว่าเราจะนั่งสมาธินานเท่าไหร่ อาจจะ 10 นาที 20 นาที หรือ 30 นาทีก็ได้ครับ เมื่อเรารู้จักการทำสมาธิโดยการกำหนดลมหายใจเข้าออกแล้ว หากน้องๆทำแล้วรู้ถึงเพียงลมหายใจที่เข้ามาในร่างกาย และลมหายใจออกไปจากร่างกาย รู้สึกสงบขึ้น ถือว่าน้องๆสามารถปฏิบัติสำเร็จแล้วนะครับ การทำสมาธิเพื่อให้เกิดผลสำเร็จนั้น เราต้องหมั่นฝึกฝนปฏิบัติบ่อยๆ ในครั้งต่อๆไป เราก็จะปฏิบัติจนเกิดสมาธิได้ง่าย เกิดสมาธิมีจิตใจที่สงบขึ้นครับ วิธีการนั่งสมาธิโดยการกำหนดลมหายใจนี้ เป็นวิธีที่ง่ายๆนะครับ ใครจะนำไปปฏิบัติก็ได้ เมื่อปฏิบัติแล้วก็ทำให้เกิดสมาธิได้เหมือนกันครับ และนอกจากนี้การทำกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวันทั้งการยืนนั่งนอนก็สามารถทำให้เกิดสมาธิได้โดยการทำอย่างมีสติเริ่มกันที่การยืนการยืนอย่างมีสตินั้นก็คือการรู้ตัวว่าเรากำลังยืนอยู่ในการฝึกให้ยืนอย่างมีสมาธินั่นคือน้องๆจะต้องยืนตรงขาชิดมือขวาทับมือซ้ายก้มหน้าลงเล็กน้อยยืนอย่างสงบให้มีสมาธิมีสติรู้ตัวว่ากำลังยืนอยู่ครับ เมื่อเราฝึกสติในการยืนได้แล้วต่อมาเราก็จะมาฝึกสติในการเดินกันต่อครับ การเดินอย่างมีสตินั้นคือการมีสติที่รู้ตัวอยู่ตลอดเวลาว่าเรากำลังทำอะไรอยู่และจะนำไปสู่การมีสมาธิเพราะสติเป็นพื้นฐานของการฝึกสมาธิ วิธีการฝึกสติในการเดินเริ่มจากการยืนตัวตรงมือขวาทับมือซ้ายเหมือนกับการฝึกสติในการยืนเมื่อเริ่มก้าวเท้าเพื่อจะเดินนั้นให้เรามีสติไว้ที่ฝ่าเท้าให้รู้ตัวว่าในทุกย่างก้าวเรากำลังเดินอยู่เมื่อใจสงบก็จะเกิดสมาธิ ต่อมาเป็นการนั่ง การนั่งอย่างมีสตินั้นคือการรู้ตัวว่าเรากำลังนั่งอยู่การฝึกสมาธิด้วยการนั่งนั้นให้เริ่มจากการนั่งขัดสมาธิมือขวาทับมือซ้ายกำหนดสติของเราให้อยู่ที่ลมหายใจเข้าออกไม่สนใจสิ่งรบกวนรอบข้างเพื่อให้มีสติ และอิริยาบถที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือการนอน การนอนอย่างมีสติคือการที่เรารู้ตัวเรากำลังนอนอยู่มีจิตใจที่สงบไม่คิดกังวลกับเรื่องอื่นๆเราสามารถมีสติในการนอนได้ไม่ว่าจะนอนหงายหรือนอนตะแคงก็ได้นะครับ แต่ที่สำคัญคือเราต้องไม่คิดฟุ้งซ่านกำหนดจิตของเราให้อยู่กับการนอนมีสติรู้ตัวว่าเรากำลังนอนอยู่ครับ วิธีที่กล่าวมาทั้งหมดนี้เป็นวิธีปฏิบัติที่ไม่ยากเลยใช่ไหมครับน้องๆลองปฏิบัติกันดูนะครับว่าจะมีสมาธิกันมากขึ้นหรือเปล่า
เป็นไงล่ะครับ นักเรียนคงได้รับองค์ความรู้อย่างครบถ้วนนะครับจากการชมคลิปการสอนของครู วันนี้เพื่อเป็นการยืนยันว่า นักเรียนมีองค์ความรู้ตามจุดประสงค์การเรียนรู้ที่ครูตั้งเอาไว้นะครับ ครูจึงมีใบงานมาฝากพวกเราให้ได้ทำกันนะครับ นี่คือใบงานสำหรับวันนี้นะครับ โดยมีคำชี้แจงว่า ให้นักเรียนที่นับถือศาสนาพุทธ ฝึกนั่งสมาธิ แล้วให้ผู้ปกครองถ่ายคลิปวิดีโอที่นักเรียนขณะนั่งสมาธิ โดยมีความยาว 3 นาทีนะครับ ส่วนนักเรียนที่นับถือศาสนาอื่น ก็ให้ปฏิบัติตามกิจกรรมตามแนวทางของศาสนาของตนเอง แล้วส่งคลิปวิดีโอมาในช่องทางไลน์ของห้องเรียนนะครับ ด้วยการเพิ่มวิดีโอเข้าไปในอัลบั้มฝึกสติและสมาธิป.4 นะครับ สำหรับวันนี้ครูขอจบการสอนไว้เพียงแค่นี้นะครับ และสัญญาว่าจะนำรูปแบบการสอนลักษณะนี้มาฝากนักเรียนอยู่เรื่อยๆนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ